เมื่อเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งเสี่ยงชีวิตช่วยตำรวจหญิงตั้งครรภ์จากอันธพาลกลางตรอกมืดใครจะรู้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเปิดเผยความลับดำมืดที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเขากำลังถูกใส่ร้ายหรือกำลังหนีจากเงาของตัวเอง อันธพาลทำร้ายตำรวจหญิงตั้งครรภ์เด็กชายใจกล้าเข้าช่วยเหลือและเรื่องราวคดีที่เขาถูกใส่ร้าย ค่ำคืนหนึ่งในซอยเปลี่ยวของกรุงเทพ แสงไฟถนนสลัวส่องผ่านสายหมอกบาง เสียงฝนกระทบหลังคาเก่าๆดังเป็นจังหวะ กลิ่นอับชื้นของน้ำฝนผสมกลิ่นสนิมจากท่อระบายน้ำ เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นอย่างกระทันหัน เด็กชายวัยสิบสามชื่อต้นสะดุ้งสุดตัว เขาหยุดปั่นจักรยานกลางสายฝน มองไปยังทางต้นเสียงด้วยหัวใจเต้นรัว ใต้แสงไฟกระพริบเห็นชายสวมเสื้อคลุมดำสามคน ล้อมรอบหญิงสาวในชุดตำรวจ เธอจับท้องตัวเองแน่นพยายามปกป้องลูกในครรภ์ หนึ่งในอันธพาลผลักเธอล้มลงกับพื้น เสียงฝ่ามือกระทบร่างของเธอดังสะท้อนในหัวของต้น ต้นรู้ว่าเขาควรหนี แต่ขาของเขาไม่ขยับ มือของเขากำจักรยานไว้แน่นจนข้อนิ้วซีด เขาโยนจักรยานทิ้งวิ่งเข้าหาผู้หญิงคนนั้น เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกก้าว หัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด เขาคว้าไม้จากพื้นข้างถังขยะ ตะโกนใส่อันธพาลด้วยเสียงที่สั่นแต่หนักแน่น หนึ่งในนั้นหันมาด้วยแววตาโกรธจัด ฟันกรามของเขาเปื้อนเลือด เด็กชายเหวี่ยงไม้สุดแรง เสียงกระแทกกับแขนคนร้ายดังเปรี้ยง อีกคนชักมีดสั้นจากเอว แสงสะท้อนจากคมมีดาบเข้าตาของต้น หญิงสาวร้องห้ามแต่ไร้ผล มีดเฉียดแขนของต้นจนเลือดพุ่ง ความเจ็บแล่นผ่านร่างเหมือนไฟช็อต เขาล้มลงข้างหญิงสาวร่างกายสั่นเทา เสียงไซเรนดังมาไกล หาหะ แสงไฟตำรวจสีแดงน้ำเงินเริ่มกระพริบบนกำแพง อันธพาลทั้งสามหนีไปในความมืด แต่ก่อนจะไปหนึ่งในนั้นโยนมีดลงข้างร่างของต้น ตำรวจกรูกันเข้ามา เสียงตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวพยายามชี้แจงด้วยเสียงสั่น แต่สายตาของตำรวจกลับจับจ้องมาที่ต้น เด็กชายถูกจับ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือด ตำรวจพบมีดข้างตัวเขา พยานที่เห็นเหตุการณ์กลับบอกว่าต้นเป็นคนร้าย ต้นถูกใส่กุญแจมือทั้งที่แขนยังมีเลือดซึม เขามองหน้าตำรวจหญิงที่ช่วยไว้ แต่เธอถูกหามขึ้นรถพยาบาล ไม่มีใครยืนยันคำพูดของเขา เขาถูกพาตัวเข้าโรงพัก ห้องสอบสว่างจ้าและเงียบสงัด กลิ่นกาแฟเก่าคละคลุ้งกับกลิ่นเหงื่อ เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อก ทุกวินาทีชัดเจน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งวางแฟ้มหนาไว้ตรงหน้า ภาพถ่ายใบหน้าของต้นใต้แสงแฟลช คำว่าผู้ต้องสงสัยพิมพ์ตัวโตบนหน้าปก เด็กชายตัวสั่น ริมฝีปากของเขาแห้งผาก เขาร้องบอกความจริงแต่ไม่มีใครฟัง ไฟในห้องเริ่มกระพริบ แล้วเสียงประตูห้องสอบสวนเปิดออกช้า หาหะ ชายแปลกหน้าสวมชุดสูทดำเดินเข้ามา ใบหน้าของเขานิ่งเฉยดวงตาไร้อารมณ์ เขานั่งลงตรงข้ามต้น เปิดกระเป๋าเอกสารช้า หาหะ ดึงเอกสารบางอย่างออกมาวางบนโต๊ะ ในเอกสารนั้น มีภาพของต้น ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่เขาไม่เคยจำได้ว่าเคยอยู่ตรงนั้นเลยต้นขมวดคิ้วแน่น มองภาพถ่ายเหล่านั้นด้วยความสับสน เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นเขากำลังยืนอยู่ในตรอกเดียวกัน แต่ในเวลาที่ต่างจากความทรงจำของเขา ในภาพ เขาถือมีด และยิ้ม ต้นสายหน้าช้า หาหะ เสียงของเขาเบาราวกระซิบ ไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ทำ ชายชุดสูทยิ้มบาง หาหะ แต่แววตาเยือกเย็นจนต้นขนลุก มันไม่ได้สำคัญว่าเธอทำหรือไม่ เขาพูดด้วยเสียงเรียบ สำคัญแค่ว่าหลักฐานบอกว่าเธอทำ ต้นหายใจถี่ ห้องทั้งห้องเริ่มรู้สึกแคบลง แสงไฟกระพริบถี่ขึ้น เสียงนาฬิกาดังยิ่งกว่าเดิม ทุกวินาทีเหมือนค้อนทุบหัวใจ เขาอยากจะลุกหนี แต่ขาแข็งราวถูกตรึง เสียงในหัวของเขาดังขึ้นเรื่อย หาหะ คำพูดของแม่ในคืนนั้น อย่ากลับบ้านดึกนะลูก โลกนี้อันตรายเกินไปสำหรับคนดี เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น ชายชุดสูทซับสาย พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับมามองต้นอีกครั้ง มีข่าวจากโรงพยาบาล เขาพูดเบาๆแต่เฉียบขาด ตำรวจหญิงคนนั้นตื่นแล้ว ต้นเบิกตากว้าง แสงแห่งความหวังสว่างวาบ แต่ถูกดับลงทันที ชายชุดสูทพูดต่อ เธอบอกว่าเธอไม่เห็นหน้าใครทั้งนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป ต้นรู้สึกเหมือนลมหายใจของเขาถูกดึงออกจากร่าง เก้าอี้ใต้ตัวสั่นสะเทือน หรือเป็นเขาเองที่สั่น เขากำลังจม จมในคดีที่เขาไม่ได้ก่อ และในเงามืดที่ไม่มีใครเชื่อในความบริสุทธิ์ของเด็กชายคนหนึ่งเสียงฝนยังคงตกลงมา กระแทกหน้าต่างห้องสอบสวนอย่างหนัก เหมือนย้ำเตือนว่าความจริงยังคงซ่อนอยู่ในความมืด ต้นนั่งนิ่ง ความรู้สึกหนาวเย็นเริ่มแผ่ซ่าน ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความกลัว ประตูห้องเปิดอีกครั้ง เจ้าหน้าที่หญิงเดินเข้ามาพร้อมซองเอกสาร ใบหน้าเธอซีดเผือด เธอวางซองนั้นลงตรงหน้าชายชุดสูท กระซิบบางอย่างข้างหูเขา ดวงตาของชายชุดสูทไหววูบ เขารีบเปิดซอง ข้างในเป็นภาพถ่ายอีกชุด ใบหน้าของเขาเริ่มเคร่งเครียด ภาพใหม่เหล่านั้น แสดงชายอีกคนหนึ่ง รูปร่างใกล้เคียงกับต้น แต่มีกล้องอีกมุมที่จับได้ว่าเขาหนีไปอีกทาง ชายชุดสูทขมวดคิ้วแน่น เขาหยิบรูปขึ้นเทียบกับต้น มองสลับไปมา เงียบงัน บางที เขาพึมพำ บางทีเราน่าจะตรวจสอบให้ลึกกว่านี้ ต้นยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ในอกของเขาเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง คล้ายกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่ก่อนที่ความหวังจะเติบโต เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงปลายสายฟังชัด มีใครบางคนมอบหลักฐานใหม่เข้ามา ชายชุดสูทรีบลุกขึ้น เดินออกจากห้องทันที ทิ้งให้ต้นนั่งลำพัง ในห้องที่เงียบกริบ ต้นมองไปรอบ หาหะ แสงไฟบนเพดานยังสั่นไหว เหมือนจะหลอกหลอนเขาอีกครั้ง แล้วอยู่ หาหะ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากอีกมุมของห้อง ทำไมเธอถึงช่วยเธอล่ะ ต้นสะดุ้ง หันไปมอง แต่มุมห้องนั้นว่างเปล่า เสียงนั้นดังอีก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เธอเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น เสียงเหมือนมาจากภายในหัวของเขาเอง เย็นเยียบ และลึกลับเกินจะเข้าใจ ต้นเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัวภายนอก แต่เพราะบางอย่างในใจเขา กำลังตื่นขึ้นอย่างช้า หาหะ หัวใจของต้นเต้นแรงขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงในหัวเริ่มชัดเจน เหมือนมีใครอีกคนอยู่ในตัวเขา เธอไม่ได้ช่วยเพราะกล้าหาญ เสียงนั้นเยาะเย้ย เธอช่วยเพราะมันคือสิ่งที่เธอเคยทำมาก่อน ต้นหลับตาแน่น พยายามไล่เสียงนั้นออกไป แต่ยิ่งเขาพยายาม เสียงก็ยิ่งดัง ภาพแปลกประหลาดเริ่มแล่นผ่านความคิด ภาพของตรอกมืด ผู้หญิงคนเดิม ชายสามคน และเขา แต่ในภาพนั้น เขาไม่ถือไม้ เขาอยู่ข้างหนึ่งของชายชุดดำ เขายืนเงียบ หาหะ มองหญิงตั้งครรภ์ถูกทำร้าย ดวงตาของเขาในภาพ ไร้แวว ต้นลืมตาขึ้นทันที หายใจแรง มือสั่น เขากระซิบกับตัวเอง มันคือฝันหรือว่า เสียงประตูเปิดอีกครั้ง คราวนี้คือชายชุดสูทคนเดิม แต่สีหน้าเปลี่ยนไป เขานั่งลงช้า หาหะ มองต้นนิ่ง จากนั้นก็พูดเบา หาหะ หลักฐานใหม่มีบางอย่างแปลก มีคนส่งคลิปจากกล้องหน้ารถมาให้เรา ต้นกลืนน้ำลาย ทุกประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัว ในคลิปนั้น ชายชุดสูทพูดช้า หาหะ มีเด็กชายสองคนที่หน้าเหมือนเธอทุกอย่าง ต้นเบิกตากว้าง เสียงในหัวเงียบลงทันที เหมือนกำลังรอฟังคำตอบเช่นกัน ชายชุดสูทวางมือบนโต๊ะ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เธอมีฝาแฝดใช่หรือไม่ ต้นชะงัก คำถามนั้นเหมือนค้อนทุบกลางหัวใจ เขาไม่เคยถูกถามแบบนี้มาก่อน และเขาเองก็ไม่เคยรู้ ผมไม่รู้ครับ เสียงของเขาสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ชายชุดสูทพยักหน้าเบา หาหะ เขาดันเอกสารบางอย่างไปข้างหน้า ภาพจากกล้องหน้ารถถูกพิมพ์ออกมาอย่างชัดเจน เด็กชายสองคน ยืนอยู่คนละฝั่งของตรอก เหมือนกันทุกระเบียดนิ้ว แต่แววตาไม่เหมือนกัน ต้นจ้องภาพนั้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก ถ้าเขาไม่ใช่ผม และเขาคือใคร ชายชุดสูทพูดช้า หาหะ บางทีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคดี แต่เป็นเรื่องของตัวตน เขาหยิบแฟ้มอีกเล่มขึ้นมา เปิดไปยังหน้าแรก ภาพของทารกสองคนในห้องคลอด วันที่เกิดตรงกันกับต้น โรงพยาบาลที่แม่ของเธอคลอดเธอมีรายงานสูญหายของทารกอีกคนในวันเดียวกัน ไม่มีการแจ้งชื่อไม่มีบัตรประชาชน เด็กคนนั้นหายไปจากระบบ ต้นเริ่มหายใจไม่ออก ภาพทุกอย่างหมุนวน มือเย็นเฉียบ ถ้าเขาคือแฝดของผม เขาอยู่ที่ไหนมาตลอด ชายชุดสูทมองเขานิ่ง หาหะ เราไม่รู้ แต่จากสิ่งที่เราเห็นในคลิป เขาไม่ได้อยู่ลำพัง ต้นชะงัก หมายความว่าไงครับ ชายชุดสูทพูดคำสุดท้ายด้วยเสียงเบา แต่เย็นยะเยือกจนขนลุก เขาอยู่กับใครบางคน ใครบางคนที่เลี้ยงเขาให้เป็นเงาของเธอ ต้นรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหล คำว่าเงาของเธอสะท้อนอยู่ในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครใครเลี้ยงเขา เสียงของต้นแทบหลุดจากลำคอ แต่เขาต้องรู้ ชายชุดสูทหยิบกระดาษอีกแผ่นออกมา วางลงตรงหน้า เป็นภาพเบลอๆจากกล้องหน้ารถอีกมุม ชายแก่คนหนึ่ง สวมเสื้อคลุมยาว มีรอยสักลึกลับที่ต้นคอ และมือเขากำลังจับแขนของแฝดต้นไว้แน่น เรายังไม่ระบุตัวตนชายคนนี้ได้ แต่มีข้อมูลบางส่วนในระบบของคดีเก่า เขาเคยเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเด็กเมื่อสิบสามปีก่อน ต้นกำมือแน่น ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันอย่างน่ากลัว เขาอาจมีพี่น้องที่ถูกพรากไปตั้งแต่เกิด และคนนั้นถูกหล่อหลอมด้วยความมืด เราคิดว่าเขาสร้างแฝดของเธอขึ้นมาใหม่ ชายชุดสูทพูด ไม่ใช่ในแง่ร่างกายแต่ในแง่ความคิด เขาปลุกปั้นให้แฝดของเธอเกลียดเธอ เกลียดทุกอย่างที่เธอเป็น ต้นรู้สึกเย็นหยะเยือกตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนมีอะไรบางอย่างมืดดำคืบคลานใกล้เข้ามา แล้วชายชุดสูทก็พูดต่อ และตอนนี้เขาส่งแฝดของเธอกลับมา เพื่อแทนที่เธอ ต้นสะอึก หันไปมองภาพอีกครั้ง แฝดของเขาในภาพนั้น ยิ้มเล็กน้อยให้กล้อง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความสุข แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่รู้ทุกอย่าง และเตรียมพร้อมจะลบเธอออกจากโลกใบนี้ เสียงในห้องเงียบกริบ แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดเดิน ต้นยังคงจ้องภาพรอยยิ้มนั้น ยิ้มที่เย็นชา และเต็มไปด้วยเจตนาร้าย ทำไมเขาต้องการแทนที่ผม ต้นถาม เสียงเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่น ชายชุดสูทถอนหายใจ แล้วพูดช้า หาหะ บางทีเขาไม่ใช่แค่แฝดของเธอ แต่เป็นเงาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำในสิ่งที่เธอไม่กล้า ถ้าเธอคือความกล้าเขาคือความโกรธ ถ้าเธอเลือกปกป้องเขาเลือกทำลาย ต้นหลับตาแน่น ความทรงจำผุดขึ้นมาในหัว ความฝันประหลาดที่เขาเคยเห็นบ่อย หาหะ ฝันว่ามีใครสักคนยืนอยู่ในความมืด ยิ้มเหมือนเขา พูดในเสียงเดียวกัน เขาเคยคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ตอนนี้ มันอาจเป็นความจริงที่ถูกลืม เขาเคยมาหาผมแล้วใช่ไหม ต้นถามเสียงสั่น ชายชุดสูทเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้าเบา หาหะ สองปีก่อน มีรายงานเด็กชายที่คล้ายเธอปรากฏตัวแถวโรงเรียนเก่า กล้องจับภาพได้เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เขาจะหายไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร แต่ตอนนี้เราเริ่มเชื่อว่าเขาจงใจ เขากำลังเตรียมตัว และคดีที่เธอถูกใส่ร้ายครั้งนี้ อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ใหญ่กว่า ต้นกลืนน้ำลาย มือของเขาเย็นเฉียบ เขาเริ่มเข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่แค่คดีใส่ร้าย ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเกมที่วางแผนมาอย่างดี โดยใครบางคนที่รู้จักเขา ลึกยิ่งกว่าที่เขารู้จักตัวเองต้นก้มหน้าลง เสียงลมหายใจตัวเองชัดเจน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงต่อหน้า แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ต้นถามเบา หาหะ แม้จะไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมจะฟังคำตอบหรือไม่ ชายชุดสูทหยิบแผนที่เมืองขึ้นมาวางบนโต๊ะ ใช้ปากกาแดงวงตำแหน่งหนึ่ง ตรอกเล็กๆริมชานเมือง มีชื่อเขียนไว้ว่าบ้านร้างหมายเลข สี่สิบเจ็ด เราตรวจพบสัญญาณเคลื่อนไหวเมื่อคืน มีเสียงคล้ายเด็กชายสองคนทะเลาะกัน จากนั้นก็ตามด้วยเสียงกรีดร้อง ต้นเม้มปากแน่น เสียงในหัวกลับมาอีกครั้ง เธอพร้อมหรือยังที่จะเจอเงาของตัวเอง เขาสูดลมหายใจลึก แล้วเงยหน้าขึ้น แววตาเปลี่ยนไป พาผมไปที่นั่น เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ชายชุดสูทมองเขานิ่ง หาหะ พยักหน้าอย่างช้า หาหะ ราวกับรู้ว่าเกมนี้กำลังเข้าสู่บทที่อันตรายที่สุด รถออกจากสถานีในเวลาหลังเที่ยงคืน ฝนยังคงตก ถนนลื่นและไร้แสง ต้นนั่งเงียบอยู่เบาะหลัง แสงไฟริมถนนไหลผ่านใบหน้าของเขา คล้ายกับเงาที่เคลื่อนตามเขาไปตลอดทาง เมื่อรถจอดลงหน้าบ้านร้างหมายเลข สี่สิบเจ็ด ทุกอย่างเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ ต้นลงจากรถ ฝ่าแอ่งน้ำและกลิ่นชื้นของไม้เก่า มือเขากำแน่น ทุกย่างก้าวคือเสียงหัวใจที่เต้นถี่ ประตูไม้แง้มอยู่ ภายในมืดสนิท ต้นผลักมันออก เสียงบานพับดังเอียด ภายในบ้าน มีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง ฝุ่นจับแน่น แต่ยังเห็นภาพสะท้อน และในเงาสะท้อนนั้น ต้นไม่ได้อยู่คนเดียวต้นจ้องไปที่กระจก ลมหายใจเขาหนักขึ้น ในเงาสะท้อน ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าเหมือนกันทุกอย่าง แต่อีกคนมีรอยแผลเป็นยาวจากแก้มถึงคาง และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดก็เจอกัน เสียงแหบต่ำดังจากเงานั้น ชายคนนั้นก้าวออกจากมุมมืด ตัวจริง ร่างจริง ต้นถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ไม่ได้หนี นายคือฉัน เขาพูดช้า หาหะ แฝดของเขายิ้มเยาะ ไม่ฉันคือทุกอย่างที่เธอปฏิเสธจะเป็น ฉันถูกทิ้งถูกลืมถูกสาปให้โตมาในความมืด ต้นกลืนน้ำลาย ฉันไม่เคยรู้ว่าเธอมีอยู่จริง แต่นั่นแหละประเด็น แฝดพูด เธอไม่รู้เพราะเธอไม่ต้องเจ็บปวดเหมือนฉัน แต่ตอนนี้ฉันจะแสดงให้เห็นว่าเงาก็มีตัวตน เขาหยิบมีดเล่มหนึ่งออกมา ปลายคมส่องแสงสลัว ต้นไม่ถอย เขาก้าวไปข้างหน้าแทน สายตาแน่วแน่ ฉันขอโทษที่นายต้องเจอสิ่งเหล่านั้น แต่นายไม่จำเป็นต้องกลายเป็นปีศาจเพื่อให้คนจำได้ นายยังเลือกได้ แฝดชะงัก มือที่ถือมีดเริ่มสั่น น้ำตาไหลลงมาช้า หาหะ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความอ่อนแอ แต่น้ำตาของความจริงที่หลุดรอดเข้ามา เงามืดในหัวใจเขาเริ่มสั่นคลอน เขาค่อยๆปล่อยมีดตกลงกับพื้น เสียงดัง แกร้ง ดังก้อง ต้นเดินเข้าไปใกล้ ยื่นมือออก นายไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว เงา เงาที่ถูกปั้นให้แข็งกระด้าง ในที่สุดก็ยอมรับแสง ชายสองคน แฝดที่ถูกพรากจากกัน ในค่ำคืนฝนตก กลับมายืนเคียงข้างกันอีกครั้ง ในความเงียบของบ้านร้าง มีเพียงเสียงฝน ที่กลายเป็นดนตรีบรรเลงสุดท้าย ของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ใต้เงามืดมานานแสนนาน